สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าตอนเย็นกันด้วยนะครับ ช่วงนี้หกโมงเย็นเลิกงานกันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้คุณผู้ชมครับ ใครท่านไหนที่หารถคันนี้ใช้งานอยู่นะครับ ต้องเป็นสภาพแบบนี้ ต้องไม่หลักหมื่น เป็นกระบะแคปเปิดได้ขอตัวต่ำหน่อย เครื่องทนทน อยากได้รถเป็นแบรนด์นะครับ วันนี้มีเข้ามาแล้วครับ ในรุ่น Toyota Hilux Vigo Champ เครื่อง สองพันห้า นะครับ รุ่นนี้โฉมโมเดลปี สองพันสิบสอง ครับ ปี สองพันสิบสอง ในกระบะแคปเปิดได้แล้ว กับราคาค่าตัวคันนี้คุณผู้ชมครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านได้กระบะแคปในรุ่นตัวแชมป์แล้ว ได้รุ่นตัว E นี่ครับ รุ่นนี้นี่ครับ เป็นตัว E กระจกไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้า ได้ล้อแม็กแล้วนะครับ รถคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นกว่าโลนะครับ นี่นี่คือสภาพรอบคันตัวรถ รถสีสันสวยงามมากนะครับ วันนี้มีรถเลขไมล์หลักหมื่นเข้ามา ใครท่านไหนที่หารถบ้านๆนะครับ หารถบ้านแท้เดิมโรงงานนะครับ นี่รถคันนี้น็อตไม่ขยับนี่ครับ รถได้เดิมๆเลยนี่ครับ ลูกค้าท่านใดหาคันนี้อยู่ Vigo Champ นี่ครับ หัวฉีดเป็นแบบฝอยละเอียดแล้วนะครับ นี่เป็นไงคุณผู้ชม รถสภาพสวยมากนะครับ นี่นี่คือรอบคันตัวรถนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตำหนิรอบคันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวขอเปิดตัวก่อนนะครับ Vigo Champ คันนี้เครื่อง สองพันห้า ตัว E ปี สองพันสิบสอง ราคาค่าตัว สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาดูว่าสภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง คันนี้บอกก่อนเลยว่ากุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ แล้วก็เล่มเอกสารพร้อมโอน รถอยู่ขอนแก่นนะตอนนี้นี่ครับ ใครสนใจโทรมาจับจองกันได้ มาลองขับดูได้ ใครอยู่แถวละแวกขอนแก่น มาลองขับมาดูตัวจริงได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพกันเลยครับ ใครเข้ามานะครับ ลูกค้านะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันแบบนี้นะครับ นี่คือแชมป์ครับ นี่ครับ หัวฉีดเป็นแบบฝอยละเอียดแล้วนะครับ นี่เป็นแบบ Diamond Tech นี่ครับ นี่ตัวใหม่คุณผู้ชม นี่ครับ ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับ นี่โครเมียมนี่ครับ จะเป็นตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นโฉมรีโวแล้ว ตัวนี้จะประหยัดน้ำมันสุดในรุ่น Vigo ประหยัดสุดแล้วนะครับ ตัวแชมป์นะครับ รองลงมาก็เป็นตัวสมาร์ท แล้วก็ตัวเริ่มต้นนะครับ อ่า นะครับ รุ่นนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มี แต่ถ้าท่านอยากเสริมสามารถเสริมติดใส่ได้ ในรุ่นตัว E ยังไม่มีแต่ในรุ่นตัว G มีให้ในรุ่นตัวท็อปนะครับ อ่า นะครับ รถเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวมาดูตำหนิว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ แก้มหน้าซ้ายอาจจะมีลักยิ้มตรงนี้หน่อยนะครับเป็นลักยิ้มนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมด้วยนะครับตัวรถได้เดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับแผงประตูบานนี้นะครับให้ดูกระจกมองข้างก่อนอ่าไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ คิ้วกันสาดของ Vigo ครบเลยนะครับตัวนี้เป็น smart cab เปิดได้นะครับกระจกของ Toyota เดิมโรงงานนะครับปีเป็นคศสองพันสิบสองนะครับอยู่ครบนะครับ แผงประตูบานนี้ในเรื่องของตรงตำหนินะครับตำหนิที่ชี้นะครับก็คือตำหนิมุมชายล่างตรงนี้นะครับอาจจะมีสีถลอกหน่อยนะครับการใช้งานนะครับ นี่นะครับแต่รถได้เดิมประตูบานนี้เดิมหมดเลยนะครับแต่ไม่มีการเก็บสีใดๆนะครับรถยังได้สีเดิมนะครับพวกตามชายล่างเม็ดอาร์คเนี่ยท่านเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ นี่ครับ พวกนี้นี่ครับตะเข็บชายล่างเดิมหมดเลยนี่ครับนี่นะครับรถเพิ่งเข้ามาวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับอ่านะครับ แผงประตูไอ้ตรงตัวแคปอาจจะมีลักยิ้มตรงนี้นะครับ ชี้แจงให้ด้วยนะครับ นี่รอบคันยังสวยนะครับแคปนี้ยังสวย นะครับอ่านี่ครับให้ดูเหลี่ยมสันนะครับ โอเคเลยนะครับ มานี้สวยโอเคกันชนครบเลยนะครับกันชนครบ นะครับ ด้านท้ายเดิมๆนะครับอักษรตัว Vigo Champ อยู่ครบเลย เดี๋ยวดูท้ายกันนะครับ เปิดท้ายนะครับแม็กไลเนอร์ยังเป็นแม็กไลเนอร์ของ Toyota ติดโรงงานเลยนะครับแม็กไลเนอร์สวยไม่มีการในเรื่องของ อ่าเจาะเป็นคอกหรือว่าเจาะบรรทุกนะครับไม่มีการเจาะข้างเลยนะครับพวกนี้เนี่ยเรียบเดิมโรงงานเป๊ะนะครับตัวอักษร Toyota เห็นชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของความเดิมตรงตัวเสาคันนะครับ อ่าเสาฝั่งซ้ายนะครับก็สวยเลยท่านเห็นเม็ดอาร์คสองจุดตรงนี้ชัดเจนนะครับเส้นสายนะครับอันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะเหมือนกัน นะครับน็อตไม่ขยับนะครับ นี่ครับตัว อาร์ ฝั่งทางขวานะครับของตัวรถนะครับ นี่ตัว เอ อาร์ เห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ จึ๊บ อ่านี่ประมาณนี้คุณผู้ชม นี่ครับ ก็ นี่คือสภาพปึ๊บ ของ ประตู ด้านท้ายนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงดิพี่ นี่ครับ ไอ้ โอ้แมงกุจิบอกเขาเรียกไหมคุณผู้ชมแมงกุจิ ไปให้มันอยู่หน้าถุงนู่นนะ นี่ครับโอ้โหกล้องอย่างชัดอะ ลงทุนเพื่อคุณผู้ชมนะครับ ดึกทิ้งเถอะ <laughs> นะครับเดี๋ยวมันจัดการเองนะครับมันมีปีกอยู่ครับ แมงมีปีกคุณผู้ชม ระบบไฟอะไรใช้งานได้ปกตินะครับภาษีหกเจ็ดนะคุณผู้ชมภาษีไม่ขาดนะครับแจ้งลูกค้าด้วยนะครับ อ่ายางอะไหล่นี่ยางอะไหล่เดิมนะครับ ยางอะไหล่เดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับตัวเพลาเนี่ยไม่มีเยิ้มเลยนะครับ นี่ครับพวกอย่างแห้งปกติสนิทเลยนี่ครับยางอะไหล่ติดรถเดิมโรงงานนะครับ อ่า นะครับ นี่นี่ครับแคป สะโพกหลังซ้ายวันนี้สวยเลยเดิมๆครับ ริ้วรอยประตูแคปตรงนี้อาจจะมีเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ นะครับอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานหน่อยตรงนี้นะครับแจ้งคุณผู้ชมด้วยแต่รถได้สีเดิมนะครับไม่เคยเคลียร์สีเลยตรงนี้ นะครับ แคปสวยแคปสวย นี่ครับ ดูดีครับชายตรงนี้ชายล่างชายบนดูดีหมดเลย นะครับ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับท่านได้ล้อแม็กแล้วนะครับได้ยาง ยางเป็นยางดันลอปนะครับ ยางปีสองพันสิบเก้านะครับยางปีสิบเก้ายางอาจจะไม่ใช่ปีใหม่หน่อยนะครับแต่สภาพดอกยางยังลึกนะครับลูกค้าไม่ค่อยได้ขับถ้าใช้ประมาณปีสองปีเนี่ยใช้ได้ต่อเลยนะครับเพราะว่าดอกยางเนี่ยยังมีเหลือเฟือนะครับ ก็ถ้าใครอยากเปลี่ยนนะครับก็เส้นประมาณไม่เกินหมื่นนะครับถ้ายางขอบประมาณนี้นะครับตัวนี้ยางขอบ ขอบสิบหกนะครับสองศูนย์ห้า หกสิบห้า อาร์ สิบหกนะครับเส้นใหม่ก็ สองพัน กว่าบาทสี่เส้นอ่าสี่ สองเป็นแปด แปดพันประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับไม่เกินหมื่นแน่นอนนะครับ แปด เก้าพัน อยู่ช่วงประมาณนี้แล้วแต่รุ่นแบรนด์ยี่ห้อว่าท่านจะเอาแบรนด์ไหนนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูสภาพภายในตัวรถกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูที่แผงประตูฝั่งผู้โดยสารก่อนพอดีมีรถผ่านมานะครับเลยให้ดูฝั่งนี้ก่อน ภาษีหกเจ็ดภาษีไม่ขาดนะครับภาษีไม่ขาด อ่านะครับแผงประตูฝั่งผู้โดยสารนะครับสวยเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับท่านได้กระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ นะครับในเรื่องของความเดิมนะครับน็อตแก้มไม่มีขยับนะครับ น็อตแก้มหน้าซ้ายนะครับเดิมหมดเลยตะเข็บพวกนี้เดิมหมดนะครับตะเข็บเดิมหมด นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตามด้านบนชายล่างเห็นหมดเลยนี่ครับผมจะถ่ายให้ดูทุกจุดนะครับทุกคันถ่ายให้ดูกันแบบนี้ นะครับ อ่านะครับ นี่นี่ครับนี่คือเส้นสายนะครับพวกนี้ซีลเดิมหมดเลยเม็ดอาร์คลูกค้าจะเห็นชัดเจนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับตามบนตามล่างนะครับนอกในนะครับจะเห็นแบบนี้ฝั่งทางคนขับก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวลองจำภาพตรงนี้ไว้นะครับว่าจะมีสองจุดตรงนี้แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับจุดละสองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สามารถวางขวดน้ำได้นะครับแก้วน้ำได้เหมือนกันนะครับ ลำโพงใช้งานได้ปกติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่คอนโซลหน้ากันดีกว่าคอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานหน่อยนะครับตรงนี้นะครับลูกค้าไม่ค่อยได้รักษาเท่าไหร่ในส่วนของตรงนี้นะครับแต่ไม่มีแตกมีร้าวนะครับเทปวิทยุเนี่ยยังเป็นของเดิมจากโตโยต้าเลยใช้งานได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ใช้งานได้หมดเลยนี่คือของเดิม standard จากโรงงานนะครับแอร์ก็ปรับโซนนี้นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับตัวไล่ฝ้าตัวที่ชาร์จนะครับ นี่นะครับมีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะครับแล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เกียร์ manual ห้า speed เกียร์ไม่หลวมไม่หย่อนนะครับเกียร์สภาพตึงโอเคนะครับไม่เป๋ซ้ายเป๋ขวาคุณผู้ชมง่ายๆนะครับเกียร์มาตรฐานนะครับ นี่มีชั้นวางแก้วน้ำให้ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้สามารถใส่ของตรงนี้ได้หนึ่งจุด นะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้มีที่ใส่ของโทรศัพท์ ใส่ได้ไหมใส่ได้ลื่นไหมไม่ครับนะครับถ้าโทรศัพท์เล็กก็จะพอดีเลยแต่ผมโทรศัพท์มันใหญ่เฉยๆ นะครับ นะครับถ้าโทรศัพท์ไม่ใช่แม็กนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ในเรื่องของการใส่ของมุมมองภายในตรงนี้นะครับอ่ะมาดูตรงกลางกันนะครับก็สามารถใส่ของตรงนี้ได้นะครับมีชั้นวางตรงนี้ให้ใส่แก้วน้ำไอ้ใหญ่ๆนี้ได้เขาเรียกอะไรคุณผู้ชมแก้วน้ำเยติกเยติกอะไรนั่นแหละครับ เนี่ยมีที่ใส่ของตรงนี้ให้ลึกเลยนี่ครับสะอาดดีนี่ครับ นี่ครับ นี่คือมุมมองฝั่งผู้โดยสารนะครับในเรื่องของตัวม่านกันแดดพวกนี้ก็อยู่ครบเลยนะครับ กระจกมีให้นะครับ ตรงนี้คนขับไม่มีนะมีเฉพาะคนแต่งหน้าเอาง่ายๆผู้ชายขับผู้หญิงนั่งแต่งหน้าครับ นะครับ นี่ครับ โอ้โห slope ด้วยนะ ดูนะครับคุณผู้ชม โอ้โห slope ด้วยนะครับมีชั้นวางของเล็กน้อยนะครับแต่ไม่แนะนำให้ซ่อนเงินนะครับเพราะว่ามันเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> นะครับ กระจกตัดแสงเป็นแบบ manual นะครับกระจกโอเคเลยนะครับ กระจกเห็นชัดเจนนะครับ อ่ะเรื่องเบาะตัวนี้เบาะสวยเลยนะครับเบาะไม่มีขาดเป็นเบาะกำมะหยี่แต่กับเบาะผ้านะครับนี่นะครับเบาะประมาณนี้นะครับเบาะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู cab กัน cab ตัวนี้เปิดได้นะครับเป็นตัว smart cab นะครับ นี่นะครับประตู cab สวยนะครับประตู cab สวยเลย นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวสาย belt เดิมโรงงานพวกนี้สายจากโตโยต้าเลยนะครับนี่เห็นชัดเจนนี่ครับ นี่ครับอินด้านในปี สองพันสิบสองนี่ครับโฉมโมเดลปี สองศูนย์หนึ่งสองนี่ครับไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า นี่กล้องโฟกัสอ่ะเห็นไหมครับเป็นคศสองศูนย์หนึ่งสองนะครับเป็นตัว seat belt นะครับนี่นะครับท่านเห็นไหมได้ชัดเจนมกนี่ครับพวกนี้จากโตโยต้าเดิมโรงงานหมดเลย นะครับแผ่นปูรองอะไรครบนะครับในเรื่องของตรงนี้นะครับ นี่แผ่น cab นี่ครับตัวพิงสวยนะครับตัวพิงสวย นี่ครับมุมมองนี้สวยเลย นะครับ อ่ะ ด้านในกัน มันมีพวกอ่าเขาเรียกใส่พวกอะไรนะยางอะไหล่นี่ครับ ไม่ใช่ยางอะไหล่ใส่อุปกรณ์แม่แรงนะครับอันนี้เป็นไม้นะครับไม้ยาวผมเช็คให้แล้วแหละอุปกรณ์ไม้ครบแล้วนะครับล้างความสะอาดให้เรียบร้อยนี่ครับมีเป็นไม้แท่งยาวๆที่จะหมุนยางอะไหล่ออกมาด้านล่างนะครับซึ่งยางอะไหล่ให้ดูแล้วเส้นสายอันนั้นเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่ครับ เส้นตีจากโรงงานแม่แรงครบนะครับที่จะเอาตัวรถขึ้นนะครับก็ติดรถเลยนะครับก็ทำความสะอาดดูดฝุ่นให้เช็คเรียบร้อยว่าหมุนอะไรได้ปกติไม้ครบเลยนะครับเช็คให้เรียบร้อยแล้ว นะครับไม้ที่จะหมุนของตัว ลูกปืนล้อดุมล้อไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับอาแชสซีแชสซีสวยนะครับนะครับแชสซีสวยไม่ลุยน้ำเค็มน้ำจืดอะไรไม่ลุยน้ำเค็มนะครับน้ำจืด นี่ครับอาแชสซีเนี่ยนี่ให้ดูกล้องปรับพอดีเลย นี่ครับ แชสซีสวย นี่ครับไม่รู้ว่ากล้องผมจะถ่ายเห็นไหม นี่ครับอ่านี่ประมาณนี้นี่ครับนี่ครับ นี่ครับดูดีครับดูดี นี่คือมุมมองฝั่งทางแคป นี่ครับเป็นประมาณนี้ นี่ครับอ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูแคปประตูทางนั้นกันนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูห้องเครื่องมามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับปึ๊บ โอเคเลยอันนี้คือของเดิม ถามว่านั่งสบายไหม เดี๋ยวผมนั่งพอดีก่อน อ่านี่พอดีหัวเข่าไม่โดนผมสูงร้อยเจ็ดสิบ นี่คือนั่งพอดีแล้วนะครับ เอ็นบอกเขาเอ็นพอดีนะครับ อ่ะอันนี้คือขึ้นนะครับนี่คือ คนร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนิดๆนะครับเข้ามา แคบไหม โดนครับผมโดนครับ แต่ตรงนั้นต้องพยายามนั่งหลังตรงนิดนึงนะ ถ้าเกิดนั่งอันนี้ก็ซวยนะคุณผู้ชม ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวผมปรับก่อน อ่ะนี่ <laughs> ผมติดนี่ครับติดอย่างนี้นะครับผมจะผมต้องตรงผมต้องเอาถ่างขาออกอย่างนี้นี่ครับตรงนี้ก็ยังมีที่ใส่ของให้ต้องแจ้งคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดเด็กนั่งก็โอเคอยู่ถ้าผู้ใหญ่นั่งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ครับ นี่ครับ แต่ได้ในเรื่องของอะไรครับประหยัดนะครับท่านไปประหยัดราคาแน่นอนหากันเกือบแสนนะครับนี่คือนั่งแบบสบายชิวๆครับชิวๆเนี่ยนั่งแบบชิวๆนี่ครับนอนแบบเอนอย่างนี้มุมนี้ผมสบาย นี่ครับมุมนี้ผมสบายแต่ ตรงนี้ก็เหลือเฟือก็คือสามารถเลื่อนไปหน้าได้นะครับนี่ท่านสามารถเลื่อนไปหน้าได้มันก็ยังเหลืออีกนะครับเวลาเวลาเรามานั่งเนี่ย นะครับ นี่ครับ มันก็จะไม่โดนนะครับเวลามานั่งมันก็เข่าก็จะไม่โดนมันก็จะเหลือไว้อยู่นะครับนี่ก็คือข้อแตกต่างนะครับของแคปและสี่ประตูแคปอะไรได้ข้อดีคือบรรทุกของท่านได้บรรทุกของเยอะกว่าสี่ประตูแน่นอนนะครับเด็กน้อยนั่งสบายเด็กน้อยนั่งสบายท่านจะนั่งชิลแบบเมื่อกี้เด็กน้อยก็นั่งสบาย นะครับอ่า แต่ถ้านั่งกันผู้ใหญ่ก็อาจจะเบียดกันนิดหน่อยตามสภาพการใช้งานลองดูครับ คันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่แนะนำให้คุณผู้ชมครับว่าท่านสนใจไหมต้องการลุยใช้งานจริงต้องการเลขไมล์หลักหมื่นโลคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นกว่านะครับ นะครับอ่ะแผงประตูบานนี้สวยนะครับ เส้นสายนะครับเดิมหมดเลยซีลเดิมหมดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูความเดิมก่อนนะครับ นี่ครับอ่ะอย่างที่บอกนะครับอ่านี่ครับที่ผมให้จำไว้สองจุดนี้แล้วก็มันจะเป็นอย่างละสองจุดนะครับ นี่ครับ นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ทุกอย่างโอเคนะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้คนขับนะครับเซ็นทรัลล็อกมีเข้ามาแล้วในเรื่องของกระจกมองข้างของลูกค้านะครับปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมรถมานะครับรถมานะครับอ่าเรื่องถัดไปนะครับคอนโซลมุมนี้สวยนะครับคอนโซลสวย นะครับ นี่ นี่ครับเป็นตัวแชมป์แล้วนะครับเป็นตัวแชมป์ นะครับ นี่เบาะคนขับสวยนะครับสติ๊กเกอร์เตือนลมยางพวกคำเตือนต่างๆพวกนี้อยู่ครบเลยติดอยู่รถหมดเลย นะครับ สายเข็มขัด belt เดิมโรงงาน นี่ครับปีศูนย์ ศูนย์ สองศูนย์หนึ่งสองเหมือนกัน นี่นะครับเห็นชัดเจนนะครับสองศูนย์หนึ่งสองนะครับ พวกนี้สวยสามารถใส่ของตรงนี้ได้ลึกมากนี่ครับประมาณฝ่าเกือบฝ่ามือผมอะนะครับ นี่ครับ กล้องไม่โฟกัสเลย โอเคกล้องโฟกัสแล้ว นะครับพวกหัวน็อตเดิมหมดเลยน็อตไม่มีการขยับใดๆ นี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับพวกตามเบาะมุมนี้สวยนะครับ น่าจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวจะให้ดูความสวยงามกันอย่างเดียว นะครับเรื่องความเดิมก็อธิบายหมดแล้วนะครับ นะครับ น็อตแก้มหน้าขวาไม่มีขยับนะครับอันนี้จะเป็นน็อตยึดแก้มนะครับไม่มีขยับเลยนะครับ น็อตยึดแผงประตูเดิมหมดเลยนะครับทั้งในทั้งนอกนะครับ เม็ดอาร์คต้องเห็นนะครับนะครับเม็ดอาร์คแสดงถึงความเดิมของตัวรถนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ให้ดูเลขไมล์ก่อนก็ได้ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรอนานนะครับ เลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โล นะครับหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ของตัวแชมป์นะครับหน้าจอสวยขึ้นนะครับสีขาวแบบนี้ เปิดฝากระโปรงหน้ารถดูกันว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะพาไปดู ฟังเสียงเครื่องนะครับ วิวดีครับวิวดีตอนนี้วิวดีนะครับ บรรยากาศพอดีตอนนี้เวลา สี่โมงตรง เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับจำหมายเลขทะเบียนเลย เก้าศูนย์สี่สาม แล้วก็แจ้งผมมาทางไลน์ไม่ก็ พิมพ์กระบะ add ไลน์ผมมานะครับแล้วก็พิมพ์กระบะแคป Vigo Champ เลขไมล์หลักหมื่นแค่นี้แหละเพราะว่าที่ร้านมีคันเดียวผมเพิ่งขายตัว Smart ไปเป็น Vigo Smart กระบะแคปเหมือนกันนะ ผมขายไป ผมขายไปสอง สองแสนห้า ถัดจากตัวนี้ตัวก่อนหน้านี้นะครับ ปีศูนย์เก้านะครับ ขายไป สองแสนห้าหมื่น แล้วก็จ่ายค่านำพานะครับ ใครพาลูกค้ามาผมก็มีส่วนค่าคอมมิชชั่นให้นะครับ ค่าพาลูกค้ามานะครับ ก็แล้วแต่พูดคุยกันโทรสอบถามผมมาก่อนนะครับ เดี๋ยวแจ้งไปนะครับ ดูที่ห้องเครื่องคุณผู้ชม นะครับ นี่คือเครื่อง สองพันห้า นะครับ เครื่องเดิมบล็อกเดิมนะครับ พวกนี้เดิมหมดเลย เดี๋ยวจะพามาดูเรื่องโคมเดิมกันก่อน ก่อนที่จะพามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันนะครับ ไปทีละขั้นตอนนะครับ อ่าใครที่ติดตามผมนะครับ คัน ดีแม็ก สีฟ้าตอนนี้ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะมาไหมในวันพรุ่งนี้นะครับ ต้องบอกกันว่ายอดจัดได้เต็ม คันนี้ก็จัดได้เต็มคุณผู้ชมนะครับ จัดเต็มเลยนะครับ ยอดนี้คันนี้ยอดจัดเต็มนะครับ ลูกค้าเครดิตดี หรือลูกค้าปกติฟรีดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาท ค่าประกันปสองบวก ผมออกให้ ค่าจัดค่าโอน บริการส่งให้ฟรี ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆเลย ทางร้านจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ นี่ก็คือ การบริการหลังการขายนะครับ แล้วก็ในการซื้อขายเนี่ยบริการให้แน่นอนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ท่านรอจ่ายค่างวดรถอย่างเดียว ถ้าท่านไหวกับค่างวดรถนะครับ ดอกเบี้ยตัวนี้ก็อยู่ประมาณ อ่า ห้าถึงเจ็ดบาทนะครับ ห้าถึงเจ็ดบาท ราวๆนี้ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ อ่า นะครับ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหม ติดแบ็คลิสต์ออกได้เหมือนกัน แต่ท่านต้องใช้เงินดาวน์สูงกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ แต่ถ้าไหนคนไหนเครดิตปกติ เครดิตดี ฟรีดาวน์ครับ นะครับ ยอดจัดคันนี้ได้เต็มอยู่แล้ว ผมเปิดราคาสบายๆขนาดนี้ ท่านจัดได้เต็มแน่นอนนะครับ สนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลย เดี๋ยวมาดูความเดิมกันต่อนะครับ นะครับ น็อตยึดฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับเลย พวกนี้เดิมหมดเลย นะครับ นี่ครับ ขอบเส้นสายเดิมหมดแผงกันความร้อนให้เห็นชัดเจนนะครับ ตัวอักษรโตโยต้านะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ไล่ตามเส้นสาย พวกนี้จะเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ สติ๊กเกอร์คำเตือนเครื่องปรับอากาศเห็นชัดเจนนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ น็อตไม่ขยับครับ น็อตเดิม น็อตยึดฐานหลักในก็ไม่มีขยับนะครับ อ่ะ ตอนนี้มาดูเรื่องของอ่าตามเหลี่ยมนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวากันนะครับ เหลี่ยมพวกนี้จะสวยงามนะครับ เหลี่ยมสวยหมดเลยนะครับ เดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ข้างๆเพจ เพจต้องเรียบ ห้ามงอ ห้ามยับนะครับ นะครับ หมดเดิมหมดเลยนะครับ พวกนี้เดิมจากโรงงาน รถปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพันห้า นี่ครับ ใครต้องการเครื่อง สองพันห้า คันนี้จัดเลย ตอนนี้ผมมีอยู่คันเดียวแล้ว วีโก้กระบะแคป ที่เป็นตัวต่ำเนี่ย ผมมีอยู่คันเดียวแล้วนี่คือคันสุดท้ายเพิ่งเข้ามาใหม่เลย คันที่เหลือเนี่ยที่ถ่ายคลิปลงคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยขายออกไปหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจากทาง ลูกค้าอยู่หนองเรือนะครับขอบพระคุณมากแถวขอนแก่นนี่แหละนะครับก็ดูทางเพจเราก็เดินมาจบเงินสดขอบพระคุณมากนะครับผมก็เพิ่งขายไปเมื่อวานนะครับวันนี้ก็มาโพสต์คันนี้ต่อเลยนะครับนี่ครับตัว L นะครับ หน้าซ้ายเห็นชัดเจนนะครับ นี่นี่ครับ วงกลมเป็นวงกลมถ้ารถเดิมนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับทำไมดูยังไงว่าเดิมนะครับถ้ารถโดนชนมา วงกลมจะเบี้ยววงกลมจะเละ น็อตก็จะขยับมาแต่นี่คือน็อตเดิมจากโรงงานนะครับพวกนี้เดิมหมดเลยคานหน้าเดิมหมดหมายเลขเห็นชัดเจนหมายเลขท่านยังเห็นเป็นหมายเลขอยู่ถ้าโดนชนมาปุ๊บเลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์ก็จะเบี้ยวนะครับดูกันแบบนี้ ตัว R ท่านก็จะไม่เห็น นะครับตัว R ต้องชัดเจนแบบนี้นะครับ น็อตต้องเป็นแบบนี้น็อตต้องไม่ขยับนะครับ นี่ครับผมจะให้ดูหัวน็อตนะครับน็อตต้องเป็นแบบนี้นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับอ่านี่คือความเดิมนะครับในเรื่องของตัวรถนะครับ อ่ะให้ดูกันเรียบร้อยแล้ว แต่นี่ซุ้มนะครับพวกนี้ซุ้มเดิมหมดเลย นะครับ ซุ้มเดิมหมดเลยนะครับ นะครับให้ดูห้องเครื่องด้วยเลยนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องแห้งมากนะครับเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับ นะครับ ของเหลวน้ำมันเครื่องลูกค้าเปลี่ยนถ่ายตลอด เลขไมล์เก้าหมื่นโลจริงนะ แต่ ใช้งานตลอดไม่ใช่ว่าจะไม่ขับเลยลูกค้าใช้แถวหมู่บ้านนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ น้ำมันผ่านการใช้งานบ่อยๆ น้ำมันจะไม่สีดำถ้าสีดำท่านไม่ใช้งานน้ำมันก็จะหมดสภาพมันได้ไหลเวียนตลอดนะครับได้ดื่มน้ำตลอดไหลเวียนตลอด ต้องเป็นแบบนี้ นะครับเปรียบเสมือนความจริงครับ นี่นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตัวคอมแอร์นะครับท่อนี้เป็นท่อแอร์ก็จะไหลไปนะครับ นี่ครับตัวทำงานของตัวคอมแอร์นะครับตามซีลหน้านะครับพวกนี้นี่ครับไม่มีเยิ้มรถดูดีครับดูง่ายครับ นี่ครับ รถดูง่ายนะครับ นะครับนี่ครับเครื่องเดิมๆครับเครื่องเดิมๆนี่ครับ นี่ครับดูแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้ดูกันเรียบร้อยประมาณนี้เครื่องก็สมบูรณ์เลย นี่ครับ น้ำมันเครื่องลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาไส้กรองน้ำมันเครื่องลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วก็ อ่า ยังวิ่งได้อีก เจ็ดพัน กว่าโล ก็คือใครที่อยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนเอาอย่างนี้แล้วกันแทนที่จะเปลี่ยนผมขอลดค่าใช้จ่ายเนี่ยราคา สองแปดเก้าผมช่วยน้ำมันเครื่องไปพันหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนประมาณ พันสอง พันสาม นะครับก็ช่วยไปพันหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเปลี่ยนของดีๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จัดให้เรียบร้อยนะครับราคาสองแปดเก้าผมลดให้ได้นะครับซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์ก็จะมีโปรโมชั่นให้เงินสดก็สามารถลดได้ใครที่ต้องการ อ่า จับไฟแนนซ์เนี่ยไม่สะดวกมาเซ็นเอกสาร ผมไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยท่านไม่ต้องมาเซ็นที่บ้านนะครับไม่ต้องมาเซ็นที่ร้านผม ท่านไปเซ็นที่บ้านลูกค้าได้เลย บ้านของตัวเองได้เลยนะครับ อยู่ห้องเช่าต้องใช้คนค้ำไหมไม่ออกคนเดียวได้เลยนะครับคันนี้ผ่อนอยู่เท่าไหร่ราคาสองกว่า ราคาสองกว่าก็ผ่อนอยู่ประมาณถ้าตีประมาณ หกพัน หก สอง สิบ หกคูณสอง สิบสอง รายได้เกิน หมื่นห้าพัน ผ่านแน่นอนใครรายได้เกิน หมื่นห้าพัน โทรมาได้เลยนะครับ แต่ถ้ารายได้ หนึ่งหมื่น บาท มีรายได้เสริมไหมครับถ้ามีรายได้เสริมเอาตัวนั้นเข้ามาช่วยบวกกันไปถ้าผ่านก็ได้เลยนะครับหรือถ้าไม่ผ่านจริงๆก็ลองดูนะครับลองวัดดูนะครับถ้ารายได้ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่มีผ่อนอะไรอยู่ตอนนี้จะออกรถคันนี้เป็นคันแรกฟรีดาวน์ฟรีประกันปสองบวกนะครับเพราะว่ารถประมาณนี้เขาบังคับให้เป็นปสองบวกนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันในเรื่องของจับไฟแนนซ์ถ้ายังไม่เข้าใจในคลิปนี้โทรสอบถามผมมาได้ยินดีให้คำปรึกษานะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันนะครับอ่าประมาณนี้นะครับชืบให้ดูรถด้วยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแล้วก็มาฟังเสียงคุณผู้ชมนะครับใครหาคันนี้ใช้งานอยู่เดี๋ยวผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับคุ้มจริงๆนะครับนานๆทีจะมีเลขไมล์ประมาณนี้เข้ามานะครับได้แล้วฟังนี้ด้วยเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงแล้วก็ดูไปพร้อมกันนะครับท่านจะได้เห็นชัดเจนไม่มีควันออกไม่มีไอครับดีจริงๆครับเสียงเครื่องฟังเสียงเครื่องเลยไม่มีไอไม่มีอะไรออกเลยนะครับดีจริงต้องบอกกันว่ารุ่น Toyota ห้ามมีควันห้ามมีไอออกเด็ดขาดนะครับถ้ามีควันมีไอออกแสดงว่าเครื่องเนี่ยเริ่มมีอาการเสื่อมสภาพลงการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ Toyota ตั้งแต่รุ่นโฉมปี Vigo ปี สองพันสี่ ผลิตเลยนะปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันสิบห้า ต้นปีห้ามห้ามเด็ดขาดห้ามมีควันห้ามมีไอแบบนี้นะครับต้องสวยแบบนี้ต้องกิฟแบบนี้นะครับก็นี่คือการรายงานสภาพตัวรถผมเป็นประมาณนี้กับราคาค่าตัวคันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เงินสดจากไฟแนนซ์มีโปรโมชั่นมีส่วนลดให้โทรสอบถามผมเข้ามานะครับบริการส่งฟรีทั่วไทยนี่ครับ ก็ประมาณนี้ใครสนใจโทรสอบถาม คันนี้มาได้นะครับจำป้ายทะเบียนไว้ เก้าศูนย์สี่สาม Vigo Champ กระบะแคบบอกผมแค่นี้พอผมจำได้เลยนะครับ อ่าใครดูคลิปนี้จบ รบกวนกดหมายเลขหนึ่งนะครับ ท่านกดหมายเลขหนึ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวปีโปรโมชั่นให้ครับ มากกว่าที่ผมพูดมาในคลิปนี้นะครับใครกดหมายเลขหนึ่งมาแล้วโทรสอบถามผมมา ใครดูคลิปจบนะครับ ได้โปรโมชั่นไปแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จบนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายคันหน้าให้ดูคันหน้าต้องบอกกันว่าผมมีกระบะแคปตัวสูงแต่เป็นรุ่นยี่ห้อค่ายอื่นไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรรอรับชมกันแต่สีดำนะกระบะแคปตัวนี้ยังเปิดไม่ได้แต่เป็นสีดำตัวสูง ราคา ถูกกว่าคันนี้นี่ครับแต่ เลขไมล์คันนี้จะใหม่กว่าแล้วกันนะครับเราลุ้นดูใครสนใจคันนี้มีคันเดียวแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ